สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบแอร์นะคันนี้เป็น Chevrolet Captiva นะ มาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับ ไปดูกันว่าคันนี้ตรวจเช็คเจออะไรที่มีปัญหานะครับ ไปต่อนะกับ Captiva คันนี้นะ การรื้อคอมแอร์ในรถรุ่นนี้นะต้องรื้อชุดหน้ากระจังด้านหน้านี่ออกมาให้หมดเลยนะครับ เพราะคอมแอร์ในเครื่องยนต์ดีเซล ก็จะวางอยู่ตรงนี้นะค่อนข้างจะแคบนะรุ่นนี้ นี่เราถอดออกมานะ เจอเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู วับ นี่ น้ำมันคอมแอร์ดำปี๋เลยนะครับ ดู นะฮะ คันนี้นะ ต้องล้างแผง ต้องล้างระบบนะครับคันนี้ต้องล้างระบบใหม่นะ เปลี่ยนบล็อกวาล์วนะครับ เปลี่ยนบล็อกวาล์วหน้าหลังนะฮะแผงแอร์นี่เปลี่ยนแน่นอน 100% นะเพราะว่าสกปรกมากนะครับ กับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราสั่งอะไหล่ใหม่มานะอะไหล่ที่ใช้เป็นอะไหล่แท้นะครับผม นะ ตอนนี้เราใช้ เบนซินนะครับทำการล้างระบบ เห็นไหมเป่ามา สกปรกนะต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับ พอจากล้างเบนซินเสร็จนะต้องตามด้วยน้ำยาไล่ความชื้นนะครับ F11 อีกหนึ่งที่นะครับในคันนี้นะครับผม นะฮะไล่มาได้สักพักหนึ่งนะฮะหลายรอบแล้วนะครับมาดู นะฮะ ใสจั่วเป็นเบนซินเลยนะฮะ ใสสะอาดแสดงว่าระบบสะอาดแล้วอย่างนั้นเราจะใช้ F11 นะครับทำการไล่ความชื้นในระบบนะครับ กับการ ไล่ ล้างระบบใน Chevrolet Captiva คันนี้นะครับผม ต้องไล่น้ำมันออกให้หมดก่อนนะฮะ นี่เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะที่เราสั่งมานะ ใส่ใน Chevrolet Captiva ตัวนี้นะ งานทุกชิ้นนะครับที่เราทำออกไปมีรับประกันนะครับมีรับประกันทุกชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวทีมงานใส่คอมเสร็จนะฮะต่อไปก็จะใส่แผงแอร์นะครับหลังจากใส่แผงแอร์ใส่หม้อน้ำแผงแอร์นะแล้วก็จะมีการเช็ครั่วในระบบนะครับ ไปต่อนะกับ Captiva คันนี้นะฮะหลังจากใส่คอมแอร์เสร็จแล้วนะ แผง ระบายความร้อนตัวนี้นะฮะ ควรเปลี่ยนทุกครั้งนะครับผม ในการเปลี่ยนคอมนะไม่งั้น กลับมาหาท่านอีกแน่นอนนะครับกับอาการคอมแอร์น็อก หรือคอมแอร์ไม่มีกำลังอาจจะกลับมาหาท่านอีกรอบนึงนะครับ ใน Captiva นะแนะนำเปลี่ยนทุกครั้งนะครับผม ในเคสที่คอมแอร์มีปัญหานะครับ จบแน่นอนนะฮะ กับงานซ่อมแอร์กับงานซ่อมแอร์ ทีมงานช่างมืออาชีพนะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ O-ring เปลี่ยนทุกใหม่ทุกตัวนะ บล็อกวาล์วใส่เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ ทำการอัดเช็ครั่วนะครับอัดไว้ที่ ประมาณ300 บาร์นะฮะ 3.1 นะ 3.1 ทิ้งไว้ก่อนนะฮะคันนี้เราจะทิ้งไว้นานหน่อยเพราะว่ามี2ตู้แอร์นะครับ มีตู้ด้านหน้าแล้วก็ตู้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราจะอัดทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะถ้า เข็มไม่ตก เข็มแรงดันไม่ตกลงนะครับ แสดงว่าไม่มีจุดรั่วก็จะทำการ vacuum เติมน้ำยาแอร์นะหลังจากนั้นมาดูกันนะครับว่า ความยนแอร์ แล้วก็แรงอัดกำลังอัดคอมนะฮะแรงดูดดีไหมนะคอมใหม่นะ กับคันนี้นะฮะ ประกอบด้านหน้าจะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงแล้วนะกับการอัด เทน้ำยาทิ้งไว้นะครับนี่นะอยู่เท่าเดิมนะครับแสดงว่า ระบบแอร์ไม่รั่วซึมแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการ vacuum และเติมน้ำยาแอร์กันนะ ขณะนี้เราเติมยาเข้าไปแล้วนะสังเกตนะครับว่า สาย low อยู่ประมาณ35นะครับ สาย high อยู่ประมาณ180นะ ทำไมอยู่ต่ำจังก็คือตอนนี้อากาศด้านนอกเย็นนะ อุณหภูมิ ตอนอยู่ข้างนอกนี่เย็นนะ ถ้าอากาศร้อนสาย high side จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน300นะกำลังดีนะ ต้องดูอุณหภูมิด้านนอกเป็นหลักด้วยนะครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
หรือล้างให้หมดนะครับตู้หน้าตู้หลังนะครับ เย็นไหม
เย็นหนาวเลย
เย็นจนหนาวเลยใช่ไหมแน่นอนเดี๋ยวประกอบให้เสร็จนะ ประกอบเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองอุณหภูมิด้านในกันนะกับ Chevrolet Captiva คันนี้นะครับ จบงาน โอ้เย็นฉ่ำเลยทั้งหน้าข้างหลังเลยคันนี้นะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ลมแรงดีนะคันนี้ล้างระบบหมดเลยนะ จบงานแล้วคันนี้นะกับการซ่อมแอร์นะใน Chevrolet Captiva คันนี้นะครับ สิ่งที่ทำไปนะฮะก็มี1เปลี่ยนคอมแอร์2แผงคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็บล็อกวาล์วนะเย็นเจี๊ยบเลยเย็นฉ่ำเลยคันนี้นะครับ แล้วก็ล้างระบบแอร์นะทั้งสองตู้เลยหน้าหลัง เพราะว่าระบบแอร์ดำปี๋เลยนะตามภาพเลยนะครับ ต้องล้างนะถ้าไม่ล้างงั้น ผลที่ตามมาคือคอมแอร์จะน็อกนะเกิดความร้อนสูงนะครับ ครับผมสำหรับคลิปซ่อมแอร์นะที่เราทำออกไปนะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!